พาย้อนเส้นทางพระเอกหนุ่ม บิ๊กเอ็ม-กฤตฤทธิ์ บุตรพรม กุเรื่องรางวัลที่หนึ่งหวยทิพย์สู่ปมดราม่าเดือด พระเอกเลี้ยงแกะหรือแพะรับบาป จากรายงานข่าวของ Daily News จากกรณีข่าวสะเทือนดังวงการคอหวยระหว่างเวทีมิสแกรนด์และหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์หลังจากมีการออกมาแฉเกี่ยวกับการว่าจ้างถูกรางวัลที่หนึ่งงานนี้โซเชียลแห่ทัวร์ลงณวัฒน์ อิสระไกรศีลจนต้องออกมางัดหลักฐานเด็ดลากไส้หงทองกลางรายการโหนกระแสโดยลั่นว่ามีบุคคลคนหนึ่งถูกจัดฉากถูกรางวัลที่หนึ่งรับค่าจ้าง ห้าพัน บาทจากหงทองลอตเตอรี่ออนไลน์งานนี้ทำเอาฐิตาภาธนทรัพย์ปรีชาหรือ ซี อี โอ วี เจ้าของหงทองออกมาท้าผ่านรายการโหนกระแสมีหลักฐานอะไรก็งัดมาแล้วสู้กันในชั้นศาลซึ่งต่อมางานนี้ชาวเน็ตสับตาแตกแห่ขุดยับจนทางฐิตาภาบิ๊กบอสค่ายลอตเตอรี่ออนไลน์หงทองได้ออกมาชี้แจงและยอมรับว่ากรณีของนายเอกเป็นการจัดฉากว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริงความพีคไม่จบหลายคนเกิดความสงสัยพุ่งเป้าไปยังพระเอกหนุ่ม บิ๊กเอ็ม-กฤตฤทธิ์ บุตรพรมซึ่งเคยโพสต์ลงโซเชียลว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งจากลอตเตอรี่ออนไลน์จากค่ายหงทองเช่นเดียวกันสำนักข่าว Daily News ออนไลน์ได้รายงานว่าหากย้อนดูเส้นทางของ บิ๊กเอ็ม กุรางวัลที่หนึ่งทิพย์สู่ดราม่าพระเอกเลี้ยงแกะหรือแพะรับบาปโดยเหตุเกิดจากเมื่อช่วงต้นเดือนหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทาง บิ๊กเอ็ม ได้แคปหน้าจอเผยรางวัลที่ถูกมีรางวัลที่หนึ่งจำนวนสี่ใบรางวัลที่สี่จำนวนหนึ่งใบรางวัลเลขหน้าสามตัวจำนวนห้าใบและรางวัลเลขท้ายสองตัวอีกจำนวนสี่ใบรวมเป็นเงินทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาททางนี้ยังได้เขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่าอาร์คจะช็อกกลางงานอีเวนต์เลยตบหน้าตัวเองเอ้ยฝันไปหรือเปล่ากฤตฤทธิ์ทำให้แฟนคลับและเหล่าคนในวงการบันเทิงแห่เข้ามาคอมเมนต์ยินดีมากมายด้วยเช่นกันต่อมาในช่วงเวลาเดียวกันพระเอกหนุ่มก็ได้โพสต์ข้อความอีกครั้งโดยลงคลิป TikTok ชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวทุกคนคงเห็นโพสต์ของตนแล้วผมจะบอกว่าผมถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งซึ่งผมจะบอกว่าผมได้ลอตเตอรี่ใบนี้มาได้ยังไงตอนนี้ผมทำสบู่อยู่ผมเลยเอาสบู่ไปส่งให้กับลูกค้าซึ่งก็คือพี่โอ๊ตหรือคุณเพชรพันปีซึ่งพี่โอ๊ตเข้ามาที่โรงงานเพชรตนก็เลยไปเลือกเพชรจากตู้เลยและก็ซื้อเพชรได้มาวงหนึ่งและโดยธรรมเนียมคุณโอ๊ตเขาจะแจกลอตเตอรี่ออนไลน์ให้กับลูกค้าทุกคนคือไปซื้อไปแจกลูกค้าเป็นพันๆใบเลยและพี่โอ๊ตเลยจิ้มมาใบนี้ให้กับผมเป็นรางวัลออนไลน์แล้วเมื่อกี้ก็ไปงานอีเวนต์อยู่ทาง พี ดับเบิลยู Gems and Diamond ได้ทักมาบอกว่ายินดีด้วยคุณถูกรางวัลที่หนึ่งคือผมมือสั่นไปหมดเลยที่ลงไปคือมูลค่ารวมของรางวัลทั้งหมด ยี่สิบสี่ ล้านแต่ความจริงที่ผมถูกก็คือหนึ่งใบคือผมได้มาหกล้านจาก พี ดับเบิลยู Gems and Diamond และก็หุ้นส่วนของผมก็ถูกเหมือนกันซึ่งชาวเน็ตยังคงขุดอย่างต่อเนื่องและอยากให้ทาง Big M รีบออกมาชี้แจงโดยหลายคนสงสัยว่าตนถูกหวยจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงการรับงานกันแน่ต่อมา Big M ได้โพสต์ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวลงใน Instagram ส่วนตัว พร้อมระบุเป็นข้อความว่าผมกราบขอโทษครับสำหรับโพสต์แรกที่ผมโพสต์ใน ไอ จี ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งมันเกิดจากความตื่นเต้นทำให้ผมเข้าใจคลาดเคลื่อนและสื่อสารผิดพลาดซึ่งที่จริงผมไม่ได้เป็นผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ได้รับส่วนแบ่งจากการที่พี่โอ๊ตถูกรางวัลที่หนึ่งเนื่องจากในวันที่ผมกับพี่สาวคนสนิทไปส่งสบู่พี่โอ๊ตบอกว่าถ้าพี่โอ๊ตเขาถูกรางวัลที่หนึ่งเขาจะแบ่งเงินรางวัลให้ผมซึ่งเขาทำจริงตามคำพูดจริงๆครับมีคนสงสัยว่าทำไมผมไม่เอาเงินกลับในวันที่แสดงคอนเสิร์ตเพราะผมไม่มีทีมงานเก็บเงินและเงินสดจำนวนเยอะมากหลังจากวันนั้นผมก็ได้ให้พี่สาวคนสนิทคนเดิมไปรับเงินสดแทนปัจจุบันผมใช้เงินไปบางส่วนแล้วและเหลือเงินบางส่วนผมต้องขอโทษแฟนคลับและทุกคนที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดผมขอยืนยันอีกครั้งว่าผมไม่ได้รับจ้างไปสมอ้างว่าถูกรางวัลที่หนึ่งตามข่าวที่แพร่หลายกันอยู่ในปัจจุบันนี้ทั้งนี้ทางณวัฒน์ได้ออกมาโพสต์โต้บิ๊กเอ็มว่าถูกหวยงวดหนึ่งตุลาคมเพิ่งมาหายตื่นเต้นเอาสามสิบธันวาคมจึงเป็นเหตุให้ทางบิ๊กเอ็มถูกทัวร์ลงอีกครั้งพากันชี้ว่านี่อาจจะเป็นการถูกหวยปลอมและเป็นการถูกจ้างงานล่าสุดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาทางณวัฒน์และบิ๊กเอ็มได้ออกมาแถลงข่าวผ่าน เฟซบุ๊ก ไลฟ์สดยอมรับว่าเคยโพสต์ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงและรู้สึกเครียดมากพร้อมยืนยันว่าตนเองไม่ได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่ผ่านมาตนได้เงินจากสปอนเซอร์ หนึ่งจุดห้า แสนบาทในการจัดคอนเสิร์ตที่ตนไปร่วมงานคอนเสิร์ตเท่านั้นเงินหกล้านไม่ได้และไม่เคยได้เงินส่วนแบ่งจากการถูกรางวัลแต่อย่างใดบิ๊กเอ็มระบุว่าเมื่อวันที่สามสิบกันยายนปีที่แล้วมีการส่งลอตเตอรี่มาให้ ห้าถึงหก ใบซึ่งเป็นลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งตุลาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหลังหวยออกร้านเพชรส่งลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลมาให้แล้วก็ให้บิ๊กแคปหน้าจอเพื่อส่งภาพทำประชาสัมพันธ์ซึ่งตนก็อยู่ระหว่างการซ้อมคอนเสิร์ตก็เลยไม่ได้ไม่ทันสังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงเวลาผมเริ่มรู้สึกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาไล่ลำดับเหตุการณ์พบว่าไม่ปกติปลายพฤศจิกายนอาจารย์ลินลดาซึ่งรู้จักกับคุณลินลดาทำธุรกิจสบู่ด้วยกันเอาเงินหกล้านมาให้คุณแม่ถ่ายรูปถ่ายเสร็จก็เอาเงินกลับมันเกิดจากการที่ผมไม่รู้เรื่องประสบการณ์ผมเชื่อใจคนมากเกินไปทำให้ผมรู้สึกแย่มากๆมีโทรศัพท์เข้ามาหาแม่หนึ่งครั้งเป็นเสียงลีน่าจังถามว่าผมเป็นยังไงบ้างผมจะฆ่าตัวตายผมก็บอกไม่ใช่เขาก็เสนอว่าจะช่วยเรื่องกฎหมายโน่นนี่ซึ่งผมก็ไม่ได้ขอความช่วยเหลือมีอยู่ช่วงหนึ่งในการแถลงข่าวบิ๊กเอ็มยกมือไหว้ขอโทษพร้อมกับพูดเสียงสั่นเครือกราบขอโทษทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดจากผมโง่ทุกอย่างคิดว่าเป็นเรื่องจริงผมเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ถูกหลอกใช้ทางนี้บิ๊กเอ็มย้ำด้วยว่าตอนนี้ตนได้รับผลกระทบอย่างหนักกลายเป็นแพะรับบาปถูกสังคมต่อว่าขอโทษทุกคนที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดผมไม่มีสติผมโง่ไม่ได้สังเกตอยากให้ทุกคนให้อภัยสำหรับบิ๊กเอ็ม-กฤตฤทธิ์ บุตรพรมเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อายุ สามสิบสาม ปีเป็นคนขอนแก่นมีพี่ชายหนึ่งคนเรียนจบปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยมหาสารคามเส้นทางในสายวงการบันเทิงเริ่มต้นจากการประกวด Arrow Handsome Man สองพันสิบสอง ได้รับรางวัลรองอันดับหนึ่งก่อนจะมีผลงานโฆษณาและถ่ายแบบตามมาหลายชิ้นโด่งดังจากการเล่นหนังแหยมยโสธรสามแสดงคู่กับอิงฟ้าพิรุณรัตน์เรียกว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นอย่างมากและได้เซ็นสัญญาเป็นพระเอกช่องเจ็ดพร้อมด้วยเริ่มแสดงละครบอดี้การ์ดสาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แจ้งเกิดเป็นพระเอกเต็มตัวจากละครเรื่องนักรบตาปีศาจหงเหนือมังกรเจ้าสาวจำเลยและหมอลำซัมเมอร์ที่เพิ่งลาจอไปอีกด้วย